มาฟังเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเป็นปฏิบัติการกู้ภาพลักษณ์ระดับชาติที่ทุ่มทุนสร้างแบบสุดตัวกันเลย เรื่องของเรื่องคือทางฝั่งกัมพูชาเขากำลังพยายามอย่างหนัก ที่จะบอกชาวโลกว่าบ้านเมืองเขาปลอดภัย น่าเที่ยวและเป็นมิตรสุดๆ โดยเฉพาะหลังจากที่มีข่าวคราวที่ทำให้นักท่องเที่ยวขวัญหนีดีฝ่อกันไปก่อนหน้านี้ งานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชา ท่านฮวดฮัก ก็เลยไม่อยู่เฉย ตัดสินใจงัดไม้เด็ดด้วยการเชิญวงบอยแบนด์จากเกาหลีใต้อย่างวง ENHYPEN ให้บินลัดฟ้ามาเยือนถึงถิ่น เพื่อหวังจะใช้พลังของ K-POP ช่วยกู้สถานการณ์ บรรยากาศเริ่มขึ้นด้วยการต้อนรับที่ดูอบอุ่นและยิ่งใหญ่ ท่านรัฐมนตรีฮวดฮัก ได้ให้การต้อนรับสมาชิกวง ENHYPEN เป็นอย่างดี เรียกว่าแทบจะปูพรมแดงกันเลยทีเดียว โดยช็อตเด็ดที่น่าสนใจคือการมอบของที่ระลึกเพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาติ ซึ่งสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีมอบให้กับหนุ่มๆบอยแบนด์ก็คือ ผ้าขาวม้า หรือที่ทางกัมพูชาเขาภูมิใจนำเสนอว่าเป็นของขึ้นชื่อประจำชาติเขานั่นเอง ภาพที่ออกมาก็เลยจะเป็นหนุ่มเกาหลีหน้าใส ยืนถือผ้าขาวม้า ยิ้มแย้มแจ่มใส ท่ามกลางความคาดหวังอันเปี่ยมล้นของท่านรัฐมนตรี ในระหว่างการพูดคุย ท่านรัฐมนตรีก็ได้ฝากฝังภารกิจสำคัญระดับชาติไว้กับน้องๆวง ENHYPEN ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังว่า ขอให้ช่วยไปบอกต่อความจริง และช่วยกระจายข่าวดีเกี่ยวกับกัมพูชาให้ชาวเกาหลี และคนทั้งโลกได้รับรู้หน่อยนะ ว่ามาที่นี่แล้วปลอดภัย สบายใจหายห่วง โดยมีการวางแผนจะจัดคอนเสิร์ตทัวร์เพื่อใช้เสียงเพลงเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ โดยบอกว่าคอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นเพื่อแบ่งปันความรัก และความสามัคคีของชาวเกาหลีในกัมพูชา และแน่นอนว่าเป้าหมายหลักคือช่วยโปรโมทการท่องเที่ยว ดึงดูดให้คนกลับมาเที่ยวกันเยอะๆ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปในรายละเอียดแล้ว อดคิดตามไม่ได้จริง ๆ ว่า เบื้องหลังโปรเจกต์ดึงดารามาการันตีความปลอดภัยนี้ น่าจะมีสาเหตุหลักมาจากข่าวฉาวก่อนหน้านี้ที่สะเทือนขวัญคนเกาหลีใต้สุดๆ กรณีที่มีชาวเกาหลีถูกลักพาตัว และทำร้ายจนเสียชีวิตในกัมพูชา ซึ่งข่าวนั้นทำลายความเชื่อมั่นไปจนแทบไม่เหลือ การที่ต้องลงทุนจ้างศิลปินเกาหลีมาโชว์ตัวแบบนี้ ก็เพื่อจะสร้างภาพจำใหม่ให้ทับภาพจำเดิม เหมือนเป็นการตะโกนบอกดัง ๆ ว่า เห็นไหม ขนาดดาราเกาหลียังกล้ามา เดินทางไปไหนมาไหนได้ปลอดภัย ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย เป็นความพยายามอย่างยวดยอดที่จะลบภาพแดนสนธยา และเปลี่ยนให้เป็นแดนสวรรค์ของการท่องเที่ยวอีกครั้ง ผ่านกลยุทธ์ซอฟต์พาวเวอร์แบบจัดหนักจัดเต็มจริง ๆ โอ้โห ต้องบอกว่าคอมเมนต์ถล่มทลายและดุเดือดเผ็ดมันกันสุดๆ ไปเลย อ่านแล้วรู้สึกได้เลยว่า ชาวเน็ตไทยเรานี่ทันเกมและห่วงใยศิลปินกันมากๆ เริ่มแรกเลย เสียงส่วนใหญ่มาในทิศทางเดียวกันคือ ความสงสัยใคร่รู้แบบสุดขีดว่าน้องๆ คือใครคะ หลายคนถึงกับอุทานเป็นภาษาเกาหลีว่า 누구세요 กันเป็นแถวเลย บางท่านเล่าความในใจว่าติดตามวงการเคป๊อปมาตั้งแต่อายุ 12 จนตอนนี้จะ 30 แล้ว มั่นใจว่ารู้จักแทบทุกวง แต่กับวงนี้คือนิ่งสนิท ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย จนต้องไปสืบค้นประวัติกันจ้าละหวั่น ถึงได้รู้ว่าเป็นวงจากค่ายเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะพยายามหาที่ยืนในวงการ พอเห็นว่าไปไม่รอดในบ้านเกิดหรือเปล่า เลยโดนค่ายส่งมาตีตลาดที่กัมพูชาแทน น่าสงสารน้องๆจับใจจริงๆ ที่ต้องกลายมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองแบบนี้ แล้วพอมาถึงเรื่องลุคและการแต่งกาย เรื่องนี้คือโดนแซวหนักมากจนน่าเอ็นดู คือน้องๆ อุตส่าห์เป็นบอยแบนด์หน้าใส แต่พอท่านรัฐมนตรีเอาผ้าขาวม้ามาคล้องคอปุ๊บ รัศมีโอป้าเกาหลีหายวับไปกับตาเลยทันที หลายเสียงบอกว่าดูแล้วกลมกลืนสุดๆ นึกว่าเป็นวงท้องถิ่น หรือไม่ก็เหมือนวงลูกทุ่งบ้านเราซะงั้น บางคนถึงกับบอกว่านี่มันชุดทำนารวมชัดๆ ดูแล้วหมองลงถนัดตา ทฤษฎีที่ว่าไม้แขวนดีใส่อะไรก็รอด ดูท่าจะใช้ไม่ได้กับงานนี้ซะแล้ว เพราะ prop เสริมทำเอาดู local จนแยกไม่ออกเลยว่าคนไหนเกาหลี คนไหนเจ้าถิ่น ที่น่าเป็นห่วงและคนพูดถึงเยอะๆ มากๆ คือเรื่องความปลอดภัย อ่านแล้วใจหายเหมือนกัน เพราะทุกคนต่างเตือนด้วยความหวังดีปนประชดประชันว่า ระวังไม่ได้กลับบ้านนะ หรือระวังโดนอุ้มไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ บางก็แซวแรงว่าระวังเครื่องในหาย เพราะข่าวด้านลบเรื่องความปลอดภัยของที่นั่นมันรุนแรงจริง ๆ โดยเฉพาะกับชาวเกาหลีที่มีข่าวเศร้าไปก่อนหน้านี้ การที่ค่ายกล้าส่งเด็กมาในดงที่ดูอันตรายแบบนี้ แฟนๆ เลยมองว่าค่ายเห็นแก่เงินมากกว่าความปลอดภัยของศิลปิน แถมยังมองว่าการทำแบบนี้เหมือนเป็นการฆ่าตัวตายทางอ้อม เพราะพอกลับไปเกาหลีอาจจะโดนกระแสต่อต้านหรือโดนแบนจากคนในชาติเดียวกันเอง ที่กำลังโกรธแค้นเรื่องที่คนของเขามาเสียชีวิตที่นี่ แถมยังมีกระแสเปรียบเทียบที่เจ็บแสบสุดๆ ว่าทำไมไม่จ้างวงท้องถิ่น อย่างวงอีโน ที่โด่งดัง ในทางขำขันมาโชว์ตัวแทนล่ะ หรือทำไมไม่เชิญซึงรีมาเลย เพราะในรั่นดูจะเหมาะสมกับภาพลักษณ์สีเทาๆ ของที่นั่นมากกว่า หลายคนบอกเลยว่าจบงานนี้ฐานแฟนคลับในไทยคงหายเกลี้ยง เพราะไม่รับได้ที่ไปช่วยโปรโมทให้ประเทศที่ชอบเคลมวัฒนธรรมไทย เรื่องชุด เรื่องโขน เรื่องต่างๆ นานา การที่ศิลปินยอมใส่ชุดที่ดูเหมือนก๊อปปี้วัฒนธรรมเพื่อนบ้านแบบนี้ มันทำให้แฟนคลับชาวไทยเทใจออกห่างทันที เรียกว่างานนี้ได้ไม่คุ้มเสีย ทั้งเสี่ยงโดนแบน ทั้งเสี่ยงเสียฐานแฟนคลับ และที่สำคัญคือเสียภาพลักษณ์บอยแบนด์เกาหลีไปจนหมดสิ้น เพียงเพราะผ้าขาวม้าผืนเดียวจริง ๆ
ข้ามฝั่งไปส่องกระแสจากทางบ้านเกิดเมืองนอนของหนุ่มๆวง ENHYPEN กันบ้างค่ะคุณพี่ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในโซเชียลมีเดียของเกาหลีใต้ตอนนี้ ร้อนระอุเดือดปุดๆยิ่งกว่าหม้อต้มรามยอนซะอีกค่ะ ทันทีที่เห็นภาพศิลปินของตัวเองไปปรากฏตัวพร้อมกับผ้าขาวม้า หรือที่ทางนู้นเขาเรียกว่าผ้าประจำชาติในกัมพูชา คอมเมนต์ของชาวเน็ตเกาหลีก็หลั่งไหลมาแบบมืดฟ้ามัวดิน แต่ไม่ใช่ในทางชื่นชมยินดีนะคะ ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความงุนงง ตกใจ และโกรธเกรี้ยวแบบสุดขีดเลยค่ะ เปิดประเด็นแรกที่ชาวเน็ตเกาหลีถามกันให้แซดจนติดเทรนด์คำค้นหาคือคำว่า 누구세요 พวกคุณคือใครคะ ค่ะ หลายคนคอมเมนต์กันแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ฉันตามวงการเคป๊อปมาทั้งชีวิต สาบานว่าเพิ่งเคยได้ยินชื่อวงนี้ครั้งแรก บางคนถึงกับแคปรูปมาถามว่า นี่วงไอดอลจริง ๆ หรือแค่วงคัฟเวอร์หน้าเหมือน ทำไมฉันไม่รู้จักเลย กลายเป็นว่าแทนที่จะได้โปรโมทวง กลับโดนคนในชาติตัวเองสงสัยในความมีตัวตนซะงั้น บรรยากาศมันเลยดูเจื่อนๆตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ ต่อมาคือประเด็นที่ดุเดือดและรุนแรงที่สุดคือเรื่องความปลอดภัยค่ะ ชาวเน็ตเกาหลีจำนวนมากแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อค่ายต้นสังกัด คอมเมนต์แนวนี้คือมาแรงมากนะคะ เช่น ค่ายเป็นบ้าไปแล้วหรอ ส่งเด็กๆไปในที่ที่อันตรายขนาดนั้นได้ยังไง หรือไม่รู้ข่าวหรอว่าคนเกาหลีไปตายที่นั่นกี่คนแล้ว ทั้งคดี BJ อายอง ทั้งเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ค่ายจะเอาชีวิตเด็กไปเสี่ยงเพื่อเงินแค่นี้หรอ หลายคนพิมพ์ด้วยอารมณ์โมโหสุดขีดว่า นี่มันไม่ใช่การทัวร์คอนเสิร์ต แต่มันคือการส่งเหยื่อไปให้สิงโตชัดๆ ค่ายต้องรับผิดชอบถ้าน้องๆเป็นอะไรไป อ่านแล้วสัมผัสได้ถึงความห่วงใยปนความเดือดดาลที่พุ่งปรี๊ดเลยค่ะ แล้วก็มาถึงเรื่องภาพลักษณ์ที่ทำเอาชาวเน็ตเกาหลีกุมขมับ คอมเมนต์วิจารณ์เรื่อง costume ผ้าขาวม้านั้น เจ็บแสบไม่แพ้ฝั่งไทยเลยค่ะ หลายคนบอกว่า โอ้ย หมดกันภาพลักษณ์เกาหลี ใส่แบบนี้แล้วดูเหมือนคนท้องถิ่นจนแยกไม่ออก บ้างก็ประชดว่า ถ้ายืนนิ่ง ๆ ไม่บอกเป็นนักร้อง ฉันนึกว่าแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นแถวนั้นนะเนี่ย กลมกลืนเกินไปไหม บางคนถึงกับบอกว่า อายแทนน่ะทำไมต้องไปลดเกรดตัวเองขนาดนั้นเพื่อแลกกับอะไร คือเขามองว่าการไปทำแบบนี้มันดูlow profile มาก ๆ จนแฟนคลับเกาหลีที่มีอยู่น้อยนิด ถึงกับอยากจะมุดดินหนีด้วยความเขินอายแทนศิลปินค่ะ ปิดท้ายด้วยกระแสแบนและเทที่น่ากลัวมากค่ะ คอมเมนต์จำนวนไม่น้อยประกาศลั่นเลยว่า ถ้าวงนี้เลือกจะโปรโมทให้ประเทศที่มีข่าวทำร้ายคนเกาหลีแบบนี้ ก็เชิญอยู่ที่นั่นไปเลย ไม่ต้องกลับมา หรือขอแบนวงนี้ถาวร จบนะ ไม่สนับสนุนคนที่เห็นแก่เงินจนลืมความปลอดภัยของคนในชาติ บางคนถึงกับสาปส่งว่า ขอให้โชคดีในกัมพูชาแล้วกัน เพราะที่เกาหลีคงไม่มีที่ยืนให้แล้ว เรียกว่างานนี้กระแสจากฝั่งบ้านเกิดคือตีกลับรุนแรงมาก เหมือนน้องๆโดนทิ้งบอมใส่บ้านตัวเองจนเละเทะไปหมด น่าสงสารและน่าเห็นใจในชะตากรรมจริง ๆ ค่ะ